أميمة يا قومي هي دار أميمة.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เข้าสู่รายการนะครับใครที่อยากจะโทรมาพูดกันหน้าไมค์โทรมาได้ที่ 027354935 นะครับและสำหรับท่านที่ส่งคำถามมาจะทยอยตอบให้เรื่อยๆนะครับคำถามต่อไปเลยครับเชค ผู้หญิงมีสิทธิ์ขอหย่าได้ไหม
แน่นอนนะครับ <coughs> ขอหย่าด้วยเหตุผล
ว่า ครับ
เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัยยุมัมรออะติน سألت زوجها الطلاق من غير ما بأس لم ترح رائحة الجنة ผู้หญิงคนหนึ่งคนใดที่ขอหย่าจากสามีโดยไม่มีเหตุผล
ครับ
จะไม่ได้กลิ่นสวรรค์
ครับ
แสดงว่าถ้ามีเหตุผลล่ะ ถ้ามีเหตุผลเนี่ย
อนุญาต
ไม่มีปัญหา
ครับ
และในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีมุสลิมะที่มาขอจากท่านนบี
ครับ
บอกว่า <coughs> ชายคนนี้เนี่ยสามีเขาเนี่ย
ครับ
เขาไม่มีข้อตำหนิอะไรเกี่ยวกับสามี
ครับ
ก็ดีทุกอย่าง
ครับ
แต่ไม่ชอบ
นั่นคือเหตุผล
คืออยู่ไม่ได้แล้วอะ แล้วกลัวว่าถ้าเขาอยู่กับเขาเนี่ยเขากลัวว่าอีหม่านเขาอาจจะกุฟรอาจจะปฏิเสธศรัทธา นี่คือเหตุผลของเขาคืออยู่ไม่ได้อะ
ครับ
คือรับไม่ได้ละรับไม่ได้แล้วยังไงมันตันละมันอยู่ไม่ได้ละ
ไม่ชอบคนนี้ ครับ ครับ
นบีก็ให้ก็บอกว่าอย่างนั้นก็ซื้อยา นี่ก็คือคืน
คือมหัด
มหัรคืนมหัรเขาแล้วก็ให้สามีหย่า
ครับ
การขอหย่าแบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้
ครับ
ก็ใช้คำว่าซื้อหย่า
ครับ
ในหลักนิติศาสตร์อิสลามเนี่ยเขาเรียกว่าอัลคุละคุละคือขอถอนนี่ก็ต้องคืนมหัร
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ให้สามีถ้ายอมนะ
ครับ
สามีก็จะหย่า อันที่จริงภรรยาเนี่ย มีอำนาจก่อนที่จะแต่งงานที่จะเลือกสามี
ครับ
พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับ
ครับ
ทีนี้พอเลือกแล้วเนี่ยสามีเนี่ยมันก็ผ่านขั้นตอนในการยินยอมครั้งแรก
ครับ
แล้วพออยู่แล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่าก่อนที่แต่งงานเนี่ยไม่รู้ ไอ้วะนี่มัน
ความลับส่วนใหญ่
จะยังไง มาไม้ไหน
<laughs> มาแนวแปลกครับเปล่า
มา พอไปอยู่แล้วนี่คนละเรื่องเลยไอ้ที่แม่แบบบอระแม่แบบ
อ่า
ฮะฟัดกุรอานอาลิมเนี่ย
อะไรมาเลย
พออยู่กันแล้วนี่อ้าวเดี๋ยวก็ทุบตี
อ่า
เดี๋ยวก็ไม่ให้นะฟะก็
อ่า
เดี๋ยวก็ทำโน่นทำนี่ปรากฏว่าอ้าวกินเหล้าติดยา
อ้าว
เหตุผลทั้งนั้นน่ะ
ครับ
สามารถขอหย่าได้ นะครับ
ครับ
บางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องรอที่จะขอหย่า
ครับ
ขึ้นศาลเลย เช่นสามีติดยา
ครับ
หรือดื่มเหล้า
ครับ
ฟ้องเลย
ครับ
คณะกรรมการอิสลามจังหวัด
ครับ
บ้านเราไม่ค่อยมีไม่มีศาลชะรีอะห์ยกเว้นสี่จังหวัดนะครับทางใต้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามีเนี่ยก็ไปฟ้องดาโต้ได้เลย
ครับ
เรียกสามีมาให้เลิกนะ
อืม
แล้วก็ให้เวลาเดือน2 เดือนกันแล้วแต่ข้อตกลงถ้าไม่เลิกเนี่ยหย่าเลย
ครับ
ไม่ต้องรอให้สามีหย่าเนี่ยศาลเนี่ยจะหย่าให้
กรณีไม่มีศาลแล้วก็ขอให้ เลิกแต่สามีไม่เลิก
นี่แหละครับคณะกรรมการอิสลามจะต้องทำหน้าที่แทน
ครับ
ผมได้ปรึกษาทางคณะกรรมการอิสลามหลายท่าน โดยเฉพาะคณะกรรมการ กลางอิสลามและคณะกรรมการอิสลามทีป
ครับ
นะครับกรรมการหลายท่าน ได้ให้คำปรึกษาว่าอันที่จริงแล้ว การที่ท่านจุฬาราชมนตรีเนี่ย เป็นผู้นำสังคมก็มีอำนาจมีสิทธิ์ในการที่จะแต่งตั้ง บุคคลเนี่ยในถิ่นต่างๆนี่เป็นกอดี
ครับ
โดยปริยายแล้วเนี่ยคณะกรรมการอิสลามแต่ละจังหวัดนี่ถือว่าเป็นตัวแทนของจุฬาราชมนตรี
ครับ
ก็มีอำนาจเหมือนเป็นกอดี
ครับ
และมีฟัตวาจากคณะอุลามะ ของรอบิตอห์
ครับ
ซึ่งเป็นอุลามะระดับโลกได้ประชุมกัน
ครับ
ออกมติเอกฉันท์ว่าเห็นชอบ ที่จะให้ ศูนย์กลางอิสลามในประเทศต่างๆที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิมและมีศาลชะรีอะห์
ครับ
ทำหน้าที่ดาโตะหรือกอดีชะรีอะห์แทนรัฐอิสลาม
ครับ
เราจะไม่รอให้เกิดรัฐอิสลามกว่าจะให้มีศาลชะรีอะห์นี่ว่ารอกี่ศตวรรษหนึ่งเอาแล้วก็กิจการการงานของคนในสังคมเนี่ยจะยุติหมดแล้วไม่ได้
ครับ ครับ ครับครับ
เราก็จะต้องมีศาลชะรีอะห์
ครับ
ถึงแม้ว่ายังไม่มีพรบศาลชะรีอะห์ในบ้านเราอะนะ
ครับ
คณะกรรมการอิสลามก็ยังสามารถดำเนินตำแหน่งนี้ได้
ครับ
คือเป็นกอดี
อืม
ท่านก็ไปฟ้อง คณะกรรมการอิสลาม
อืม
ทำยังไงคณะกรรมการอิสลามเรียก สามีมาสามีไม่ส่งนะฟะกอห์ ไม่ส่งเสีย ก็ให้เวลา4 เดือน ถ้ายังไม่ส่งนะ กรรมการเนี่ยจะขู่บอกว่าถ้าไม่ส่งเนี่ยจะหย่า
ครับ
ทั้งหมดนี่ขึ้นอยู่กับเราภรรยาเนี่ย
ครับ
เราตั้งใจหรือต้องการที่จะแก้ไขปรับปรุง โครงสร้างชีวิตของเราแบบนี้ไหมโดยที่ไปฟ้องคณะกรรมการอิสลามไหม
ครับ
ถ้าตั้งใจก็ต้องดำเนินการ
ครับ
แต่ถ้าเรายังรักเขายังชอบเขาก็อดทนไป
ครับ
มันไม่ใช่ว่าอยากอยู่กับเขาแล้วเขารู้ว่าเขาแบบนี้แล้วก็จะไปบอกคนนู้นบอกคนนี้ถ้าบอกเขาเอ้าอย่างนั้นก็หย่ากันสิไม่หย่าไม่หย่าอยากอยู่กับเขาเอ้าแล้วจะเป็นยังไงก็จะมีแบบนี้
อืม อ้าว ครับ
นะครับและอีกอันหนึ่งนะครับ การแต่งงานการสมรสปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ในจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่จังหวัด3จังหวัด โดยเฉพาะทางภาคใต้นะ
ครับ
ภาคใต้เนี่ยเขาจะเคร่งครัดมาก
ครับ
เวลาสมรสเวลานิกาเนี่ยเขาจะจดทะเบียนที่คณะกรรมการ
ครับ ครับ
ตอนจดทะเบียนนี่นะมันจะเป็นทะเบียนสมรส ที่มีผลทางกฎหมาย
กฎหมายไทย
กฎหมายไทยเพราะตอนข้างล่างเนี่ย
อืม ครับ
จะมีการปฏิญาณตน
ครับ
ว่ายอมรับให้คณะกรรมการอิสลามเนี่ยเป็นผู้ตัดสินระหว่างเขากับภรรยาถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
อืม
จบเลย
ยกอำนาจให้เลย
จบเลย ในศาลไทยศาลอะไรนี่นะถ้าเกิดขึ้นนี่ตรงมานี่ก่อน
ครับ ครับ
ต้องมานี่ก่อนจะบอกว่าฉันไม่เอาไม่ได้เซ็นแล้ว
เออ
ยินยอมแล้ว
ครับ
อันนี้นี่มีผลทางกฎหมายเพราะฉะนั้นผมอยากเรียกร้องให้คณะกรรมการอิสลามทุกจังหวัดนะ
ครับ
ทุกจังหวัดเลยมัสยิดทุกมัสยิด
ครับ
ทุกคนที่ทำเนี่ยอยากให้มีเรื่องนี้
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มันยังไม่มีข้อบังคับใดๆผมอยากให้มีนะครับ
ครับ ครับผม
เวลาจะมีการแต่งงานเนี่ยให้มีคนที่มาดำเนินการแต่งงานเนี่ยที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างใต้อย่างเงี้ยผมไปขุตบะนิกาเนี่ยนะผมก็จะขุตบะนิกา การกล่าวนิกาเนี่ยด้วยวาจาเนี่ยก็จะกล่าวแต่จะมีเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการอิสลามนี่นะนั่งอยู่กำลังจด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 พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เจ้าบ่าวให้เจ้าสาวให้วลีเจ้าสาวให้คนที่ขุตบะนิกาเนี่ยเซ็นทุกคนต้องเซ็น
ครับ ครับ
นี่มันมัดมือเลยนะว่าต่อไปนี่มีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องหันมาถึงชะรีอะห์จะได้ตัดสินแต่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไง
อืม
พอเกิดอะไรเอะอะไรอะนะสามีก็หนี <coughs> ภรรยาไปฟ้องใคร จะฟ้องใครไม่รู้
อืม
ศาลไทยเนี่ยก็ไม่ได้จดทะเบียน
ครับ
ไม่ได้จดทะเบียนที่อำเภอ
ทำอะไรต่อไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ปรับปรุงเรื่องนี้เนี่ยเรียกร้องนะครับเรื่องนี้เราน่าจะรณรงค์นะครับอินชาอัลลอฮ์ผมพูดกับนักเคลื่อนไหวหลายท่านนะครับว่าการที่บ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีศาลชะรีอะห์ถือว่าเป็นบาปใหญ่
อืม
บาปใหญ่ เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ศาลชะรีอะห์เกิดขึ้นไม่ต้องรอพรบนะครับ
ครับ
ไม่ต้องรอให้เรื่องนี้เข้ารัฐสภา
ครับครับ
เราจัดตั้งให้มีศาลชะรีอะห์ทุกมัสยิด
ครับ
ทุกคณะกรรมการอิสลามเนี่ยเป็นวาญิบที่เราจะต้องทำครับผม
ครับ ครับผมผู้หญิงคนนี้ถามต่อนะฮะความอดทนของผู้หญิงจะสิ้นสุดตรงไหน
ก็ในสิ่งที่มันกระทบโครงสร้างของครอบครัว สามีไม่ส่งนาฟะกอเนี่ยแล้วจะอยู่ยังไง
อืม
สามี ดื่มเหล้าทำซินาทุบตีอะไรเนี่ยก็ทุบตี
ตี
มันทนไม่ได้อะมาอยู่ทุบตีแม่อย่างเดียวนะลูกด้วย ใครจะมาอะไรก็อ้าวพ่อไม่ละหมาดนะโป้ง อ้าวพ่อจะไม่ถือศีลอดนะโดนอย่างนั้นอยู่ไม่ได้
เมื่อกี้กรณีที่ ในหะดีษที่ว่าผู้หญิงคนนี้บอกท่านนบีว่า
ไม่ชอบ
ไม่ชอบตรงนี้ ถ้าสามีไม่ยอม ยังไงฮะเชค
คือถ้าไม่มีเหตุผลเนี่ยและสามีไม่ยอมนะอันนั้นได้แต่ถ้าผู้หญิงมีเหตุผลเนี่ยไปฟ้องศาลชะรีอะห์ได้ศาลชะรีอะห์จะหย่าให้
เหตุผลคือไม่ชอบเนี่ยพอไหมฮะ
คือไม่ชอบอย่างเดียวเนี่ยอันนี้สามีต้องยอ
ต้องยอมใช่ไหม
มแล้วเขาจะต้องซื้อหย่าด้วย
อืม โอเคครับ มันมีคำถามเป็นภาษาอังกฤษเชคจะให้ผมอ่านภาษาอังกฤษเลยว่า
อ่านและแปลด้วย
โอเคครับ อัสสลามุอะลัยกุม Please, please bring this question to Sheikh Rida Ahmad Samadi. Question number one.
เดี๋ยวก่อนผมจะตอบภาษาไทยนะ
ได้ครับ
ไม่ใช่ถามภาษาอังกฤษแล้วตอบภาษาอังกฤษนะ
ได้ครับ <laughs> โอเคโอเคครับ
แต่พี่น้องที่เขียนมาเนี่ยเขาฟังภาษาไทยได้นะ
น่าจะได้ไม่งั้นคงไม่ถาม
ทำไมนี่ใครจดมา
นี่ทางทีมงานจดมา SMS มา
อ๋อ SMS มา
ครับ
ก็ที่สงสัยว่าพี่น้องที่ส่งมาเนี่ยเขาฟังไทยได้ป่ะเดี๋ยวต้อง
หรือจะเอาภาษาอาหรับตอบเป็นคนอะไรทราบไหมฮะ ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมแปลให้
SMS อะช่วยโทรกลับได้ไหมว่า
ว่าจะเอาคำตอบภาษาอะไร
เขาจะตอบเดี๋ยวจะตอบกันภาษาไทยภาษาอาหรับนี่แล้วเขาฟังภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ยุ่งกัน
อ๋อ นะครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาคำถามนี้
เดี๋ยวจัดให้ครับอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์ ทุกภาษาเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์
ครับผม เช็คครับเตาฮีด ฮากิมียะห์มีหรือไม่ครับ
เตาฮีดฮากิมียะห์อันนี้เป็นเขาเรียกกันเป็นคำถาม <laughs> อะไรอะระเบิดที่เขาฝังไว้เนี่ยก็ได้ละกับระเบิดนั่นแหละ
กับระเบิดแล้วครับ
กับระเบิด ถ้าตอบให้ไม่เป็นไรนะครับ
คืออะไรอะฮะ
เตาฮีดเนี่ยคือการให้เอกภาพแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
นะครับ การให้เอกภาพแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นหมายรวมว่าเชื่อว่าอัลลอฮฺทรงเอกะ กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด
ครับ
นี่เตาฮีดมาจากตรงเนี้ยเชื่อว่าอัลลอฮฺทรงมีพระเจ้าเดียว
ครับ ครับ
พระเจ้าเดียวที่สร้างโลกพระเจ้าเดียวที่ต้องเคารพสักการะ
ครับ ครับ
พระเจ้าเดียวที่จะต้องตัดสินด้วย บทบัญญัติของพระองค์ท่าน
ครับ
ประเภทเตาฮีดนี่นะไม่มีในกุรอานในหะดีษไม่มีในกุรอานในหะดีษว่ากี่ประเภท
ครับ
แต่อุลามะบางท่านได้รวบรวม
ครับ
ว่าเตาฮีดเนี่ยมีเตาฮีดรูบูบียะห์การให้เอกภาพแด่อัลลอฮ์ในฐานะที่เป็นผู้สร้างผู้อภิบาลนี่เตาฮีดรูบูบียะห์ เตาฮีดอูลูฮียะห์การให้เอกภาพแด่พระเจ้าในฐานะที่เป็นพระเจ้าที่ต้องเคารพสักการะเพียงพระองค์เดียว เตาฮีดุลอัสมาอิวัสซิฟาตการให้เอกภาพแด่พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงมีคุณลักษณะมีพระนามอันสวยงามเพียงพระองค์เดียว
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมีไหมในกุรอานว่าประเภท1 2 3 4ไม่มี
จำแนก ครับ
อันนี้อุลามะเขารวบรวมหลักฐานที่พูดถึงเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ก็บอกว่ามีแบบนี้
ครับ
ก็มีอุลามะอื่นเขาบอกว่ามีเตาฮีดอัลฮากิมียะห์
ครับ
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าการตัดสินเนี่ย ต้องใช้กฎหมายของอัลลอฮ์อย่างเดียว
ครับ
ก็เป็นการให้เอกภาพอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เราบอกว่าละหมาดนี่ต้องละหมาดให้อัลลอฮ์อย่างเดียวนี่เตาฮีดอูลูฮียะห์
ครับ
อุลามะก็เลย หยิบมาจากเตาฮีดอูลูฮียะห์นี่มาอีกซีกหนึ่ง
ครับ
คือฮากิมียะห์แปลว่าการเป็นผู้ปกครอง
ครับ
การเป็นผู้ตัดสิน
ครับ
อันนี้เอามาจากไหนเอามาจากหลักฐานจากอัลกุรอาน
ครับ
อินิลฮุกมุอิลลาลิลลาห์ไม่มีการตัดสินนอกจากเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ที่ตัดสินเท่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าฮากิมียะห์มาจากตรงเนี้ย
ครับ
ก็เป็นการให้เอกภาพแด่อัลลอฮ์ในการที่จะเชื่อว่าชีวิตของมุสลิมเนี่ยไม่มีใครตัดสิน อะไรผิดอะไรถูกเนี่ยนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่ามีใครบอกว่าเอาหลักฐานเอามาจากไหนเอามีเตาฮีดฮากิมียะห์ก็ต้องบอกว่าและหลักฐานเอามาจากไหนเกี่ยวกับอูลูฮียะห์หรือรูบูบียะห์หรืออัสมาและซิฟาต
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องวินิจฉัยของอุลามะที่รวบรวมหลักฐานต่างๆมีไหมสรุปว่ามีไหมมีครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลักฐานมาจากกุรอานอย่างที่ผมได้นำเสนอข้างต้นครับ
ครับผม เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องครับเชค
โอเค
นะครับ ผมอ่านแปลเลยกันทั้งนั้น
เดี๋ยวอันนี้มีคำถามต่อป่ะหลังจากเตาฮีดฮากิมียะห์
ไม่มีแค่นี้ แค่นี้ครับมีหรือเปล่าแค่นั้นเอง
มีแค่นี้
นะครับ question แรกคำถามแรกนะครับแปลเลยนะ หลังจากที่สามีของฉันได้ หย่ากับฉันแล้ว รูปของสามีของดิฉันฮาลาลสำหรับฉันหรือเปล่าที่จะมอง
ละเอียดเงื่อน
คิดถึงแหมหย่าไปแล้วขอดูรูปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ ก็เหมือนยาเขาก็เหมือนกัน <coughs> ยาภรรยานี่ไปแล้ว
ครับ
พ้นอิดดะห์แล้วเข้าใจอิดดะห์นี่ก็เหมือนหมายถึงว่าระยะเวลาประจำเดือน3ประจำเดือนหลังจากหย่าแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้ถือว่าหลุดละ
อืม
หลุดจากความเป็นภรรยาเลย
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงทั่วไปได้ไหมไปตัดรูปของดาราของคนนู้นคนนี้แล้วก็มาเก็บไว้ในแล้วก็ไว้ดู
ไม่ได้
ไม่ได้นี่เหมือนเลย เขาเรียกอัจนบีมันคนเนี้ยอัจนบียะคนนอกเลยเขาก็เป็นคนนอกได้ไหมผู้หญิงไปตัดรูปดาราแล้วก็เอามาเก็บมาดูได้ไหม
กลายเป็นคนนอกเลย อืม
ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน
นะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อเตือนสำหรับคนที่ใช้ Facebook นะครับเพราะได้ยินว่ามีเยอะเหมือนกัน
คำถาม ที่ ครับ อ่า
สะสมรูปภาพคนโน้นคนนี้คนนั้นสวยคนนั้นหล่อแล้วก็มาเก็บกันแล้วก็แชร์
อืม แชร์อาชัดนะครับ ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ question 2 คำถามที่2ความหมายของคำว่าตะลักบากินคืออะไร
ตะลักบาอิน
บาอิน
ตะลักบาอินเนี่ยคือหย่าขาด
3 ครั้ง
หย่าขาดนี่มันมีอยู่สองประเภทตะลักบาอินบัยนูนะซุกรอและตะลักบาอินบัยนูนะกุบรอ ตะลักบาอินเนี่ยคือหย่าขาดเล็กหย่าขาดเล็กนี่ก็คือ หย่าแล้วพ้นอิดดะห์แล้วนี่ขาด จะกลับมาคืนดีต้องแต่งงานใหม่
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าขาดเล็ก
ครับ
ขาดเล็กนี่หมายถึงว่ายังพอที่แต่งงานได้
ครับ
แต่งงานได้โดยตรงนะแต่ต้องไปจ่ายมหัดใหม่ไปขอใหม่ไปอะไรใหม่หมด
ครับผม อืม
และมีตะลักบาอินบัยนูนะกุบรอตะลักขาดใหญ่ ขาดใหญ่นี่ก็คือหย่าไปแล้ว3รอบ
ครับเล็กไปละสาม
พ้นอิดดะห์ พ้นไอได้แล้วนะอันนี้จะไปแต่งงานเขาไม่ได้
อืม
ขอให้ไปจ่ายมะฮัรไม่ได้เขาเหล่านั้นนะผู้หญิงคนนั้นที่ถูกหย่า3 ครั้งแล้วเนี่ยต้องไปแต่งงานสามีคนหนึ่งด้วยความสมัครใจ
ครับ ครับ
และอยู่กับเขาด้วยความสมัครใจและสามีคนนั้นน่ะหย่าคนนี้ด้วยความสมัครใจพ้นจากไอ้ได้แล้วของคนนู้นนะถึงจะมาแต่งงานกับสามี คนเก่า
กฎนี้สำหรับผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไปแต่งงานแล้วก็หย่าแล้วกลับมาได้ป่ะ
ยังไงนะ
คือถ้าผู้ชายหย่าใหญ่แล้ว3 ครั้ง กับผู้หญิงแล้วผู้ชายไปแต่งงานใหม่
คนใหม่อันนั้นได้
คนใหม่เลย แล้วค่อยกลับมาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
อันนั้นได้ ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับผู้หญิง
เกี่ยวกับผู้หญิงอย่างเดียว
เกี่ยวกับภรรยาที่ถูกหย่าสามถ้าต้องการกลับไปหาคนเก่านี่แหละภรรยาคนเก่านี่แหละที่ต้องไปแต่งงานกับคนอื่น
อืม อ๋อไม่ใช่ผู้ชายรักไก่ไม่ได้
ไม่ใช่อันนี้มันสลับหางหัวไม่ได้
โอเคเพราะฉะนั้นห้ามมาแนวแบบ
แล้วตอลักบาอินเนี่ยตกลงสรุปว่ามีอยู่สองประเภทนะบาอินไบนูนะซุกรอบาอินไบนูนะกุบรอนะครับ
โอเคครับ เขามาอาธรรมต่อเรา เราจะขอดุอาให้อัลลอฮ์ลงโทษเขาให้ได้เพราะการกระทำของเขาเอาผิดทางกฎหมายไม่ได้ได้หรือเปล่า
ก็กล่าวครับกล่าวโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้จัดการให้ฉันหน่อย และคำดีที่สุดนี่นะครับฮัสบีอัลลอฮ์วะนิอมัลวะกีลอัลลอฮ์เพียงพอแล้วสำหรับข้าพเจ้า อัลลอฮ์เพียงพอแล้วที่จะเป็นตัวแทนจัดการให้ข้าพเจ้า
ครับ
วะกีลแปลว่าตัวแทน
ครับ
คือเราไม่ทำอะไรแล้วอัลลอฮ์จะจัดการให้ทุกอย่างเรากล่าวอย่างนี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทอดทิ้งเรานะครับอัลลอฮ์กล่าวในกุรอานว่าวะลาตะฮซะบันนัลลอฮะฆอฟิลันอัมมายะอ์มัลุซฎอลิมูนอย่าคิดว่าอย่าคาดอย่าจินตนาการอย่าสงสัยว่า
ครับ ครับ
อัลลอฮ์เพิกเฉย
ครับ
ต่อคนที่ซุลุมคนที่อธรรม
ครับ
อินนามายุอัคิรุฮุมลิยอมินตัชคอซุฟีกุลูบอัลลอฮ์ล่าช้าอัลลอฮ์เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยจนถึงวันกิยามะฮ์แล้วก็
แล้วก็ทีเดียว
ลงโทษจัดการ
การที่เราโกรธและก็แช่งนี่ไม่ได้
แช่งนี่ไม่ได้นะครับแช่งบุคคลโดยตรงนี่ไม่ได้คนที่อธรรมเราชื่ออิบรอฮีมเราไปแช่งอิบรอฮีมนี่ไม่ได้
อืม
แต่เราจะแช่งผู้อธรรมนี่ได้ ขอสาปแช่งผู้อธรรม เพราะอัลลอฮ์สาปแช่งอะลาละนะตุลลอฮิอะลัลซอลิมีนแต่
กว้าง
กว้างแต่ให้ระวังเผลอๆเราเนี่ยเป็นผู้อธรรมแต่เรื่องอื่นก็โดนเอง
โดนอีก ครับผม ทางที่ดียกให้อัลลอฮ์ดีกว่า
เรื่องแช่งเนี่ย เรื่องแช่งเนี่ยแช่งเลยอย่าแช่งแช่งคือขับไล่จากความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับผม สถานการณ์ในอียิปต์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นนะครับก็ฝ่ายสนับสนุนมุรซีเนี่ยลงไป8 ล้านแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วก็คาดว่าจะมีการเปลี่ยนทัศนคติของทหารเพราะที่ทหารนี่กำลังแทรกแซงอยู่
เห็นเขาให้เวลา48ชั่วโมง
ไม่มีประโยชน์นะครับ ทหารไม่มีอำนาจที่จะเตือนหรือจะขู่ ประธานาธิบดีว่าให้ต้องจัดการไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเข้ามาจะลงมาไม่ได้
อืม
ทหารอยู่ภายใต้อำนาจของประธานาธิบดี
ครับ
ถ้าทหารเข้ามาแทรกแซงนี้ถือว่าเป็นรัฐประหาร
อ่า
ซึ่งทหารเนี่ยออกแถลงการแล้วว่ายุคของรัฐประหารเนี่ยพ้นไปแล้วจากประเทศอียิปต์จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน
สรุปว่าตอนนี้สถานการณ์คือ
สรุปว่าประชาชนเสียงส่วนมากที่สนับสนุนประธานาธิบดีสนับสนุนให้เกิด ซึ่งรัฐที่ใช้กฎหมายอิสลามในประเทศอียิปต์นี่นะครับเป็นเสียงส่วนมากมีไหมเสียงที่ไม่เห็นด้วยมี
ครับ
เยอะไหมเยอะแต่ไม่ใช่ส่วนมาก
ครับ
และระบอบประชาธิปไตยที่เขาเอามาใช้อะนะ
ครับ
ก็ให้เสียงอะไรอะเสียงส่วนมาก
ครับ
แต่พอมุสลิมเอามาใช้ระบอบประชาธิปไตยนี่ไงเสียงส่วนมาก
ครับ
เขาบอกว่าเสียงส่วนมากกึ่งหนึ่ง 51% เนี่ยก็ถือว่า
ส่วนมาก
ส่วนมากก็ต้องยอมรับอ่ะเดี๋ยวนี้บอกเฮ้ยมัน49มันเยอะเหมือนกันนะไม่
ครับ อ่า
คุณยอมรับในระบบนี่ทำไม ไม่ทำถึงสุดเลยอะ
ครับ
แต่พอมุสลิมขึ้นมาทำหน้าที่ตามระบอบของคุณเนี่ยคุณกลับไม่เอานั่นแสดงว่าคุณเลือกปฏิบัติหรือมีสองมาตรฐาน
อืม ใช่ ครับ
ครับ
ตกลงก็ทีนี้ก็ไม่มีอะไร
อินชาอัลลอฮ์ครับช่วยขอดุอานะครับ
อินชาอัลลอฮ์
ช่วยขอดุอานะครับอินชาอัลลอฮ์เพราะกลุ่มพาราดอนภาพหรือกลุ่มอิควานมุสลิมีนรวมถึง
โอเค
Islamic Party หรือพรรคมุสลิมต่างๆที่เรียกร้องกฎหมายอิสลามเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ลงมติที่จะลงสนับสนุนประธานาธิบดี
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า ประเทศอียิปต์เนี่ยโดยพื้นฐานของประชาชนเนี่ยเป็นคนที่รักอิสลามอยู่แล้ว
ครับ
แต่
คน
สถานการณ์การเมืองมันบางทีมันก็จะหลอกลวงประชาชน
แล้วคนที่ต่อต้านนี่คือคนคือใครฮะ
บางคน มีพวกอำนาจขั้วเก่าของมูบารัก
ครับแน่นอน
แล้วก็มีพวก secular
มุสลิมเซกูล่า
มุสลิม secular แล้วมีพวกคริส
อ๋อซึ่งเขามีประชากรเยอะเหมือนกัน
มีหลายล้านเหมือนกัน
โอเคครับผม ดูอาละศีลอด อัลฮัมอัลลอฮุมมะลากะซุมุต
อัลลอฮุมมะละกะซุมตุวะอะลาริซกิกะอัฟตัรตุดุอานี้ในสายรายงานเนี่ยดออีฟนิดนึงแต่ใช้ได้เป็นดุอาทั่วไป
ใช้ได้ไหม ครับ
เราสามารถเอามาใช้ได้แต่ไม่ต้องเชื่อว่าเป็นดุอาจากนบีนะแต่เอามาใช้ได้
ครับผม
แต่ดุอาที่มีน้ำหนักมากกว่านิดนึงนะครับ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله วันที่6กรกฎาคมเนี่ยจะมีปฏิทิน
ครับ
อิสลามของ White Channel นะครับของรอมฎอน
ครับ ครับ
และมีดุอาบทนี้เนี่ยเขียนไว้ด้วย
ครับ ซึ่งแปลว่า ดูอาบทเนี่ย
ดุอาเนี่ยนะ
ครับ
ذهب الظمأ ความกระหายความหิวเนี่ยหายหมดไปแล้วوابتلت
หายไป
العروق เส้นเลือดสายเลือดทั้งหลายนี่ก็สดชื่นแล้ว
ครับ
وثبت الأجر อินชาอัลลอฮ์ผลบุญที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถูกจารึกแล้ว
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ครับผมมีสายเข้าเชิญปล่อยมาได้เลยนะครับ สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับจากไหนครับ
สลามเชิญครับ
จากยะลาค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ พอดี เรากับสามีเลิกกันตอนลูกอายุได้5 ขวบ แล้วตอนนี้ แกก็ไม่ได้ส่งเสีย เราก็เลยไม่ให้แกใช้นามสกุลของพ่อนะ เราให้ใช้นามสกุลเรา เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งเสียเลย ถามว่าบาปไหมตรงนี้
บาปครับแน่นอนครับ มีคำถามอย่างอื่นไหมเดี๋ยวจะตอบละเอียดให้
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวฟังทางทีวีน่าจะได้ไม่เสียตังค์นะ
ครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับสลามอะลัยกุมครับ นามสกุลเนี่ยเป็นสิทธิของพ่อ จะส่งนะฟะกอไม่ส่งนะฟะกอนี่ไม่เกี่ยว
ครับ
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีละอานัลลอฮุมันอินตัซบะลิฆอยริอบี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลลอฮ์สาปแช่งบุคคลที่อ้างนามสกุลที่ไม่ใช่นามสกุลของบิดา นามสกุลพ่อนี่ก็ต้องใช้
ครับ
ใช้นามสกุลคนอื่นนี่ไม่ได้
ตั้งนามสกุลเองได้ไหมฮะ
คือจะต้องเป็นนามสกุลที่ไม่ขัดกับนามสกุลของพ่อแต่นามสกุลของพ่อนี่ต้องใช้
ไม่ขาดหมายความว่าไงฮะเชค
หมายถึงว่า
นิดนึง ผมอยากจะตั้งตระกูลใหม่
สมมติว่าคุณฟิรดาสเนี่ยชื่อฟิรดาสคุณพ่อชื่ออิบราฮิมสมมตินะแล้วคุณปู่ชื่อมุฮัมมัด
อ่า ครับ
เราก็ตั้งนามสกุลเนี่ยฟิรดาสบินมุฮัมมัด คือปู่
อ่าฮะ
มันไม่ขัดกับฟิรดาสบินอิบราฮิมอันนี้เราสามารถทำได้
อ่า ไม่แต่นี่คือเป็นนามสกุลไทยอ่ะ คือมันมีนามสกุลที่ไม่ใช่บิน
ถ้าทำให้คนเข้าใจว่านามสกุลของเราคนและนามสกุลของพ่อนี่นะไม่ได้ ถ้าคนอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ต้องดู
คือต้องการจะไม่ให้เกี่ยวกันเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมฮะ
หาคน ใช่
นั่นคือประเด็นเนี่ย
ใช่นั่นคือประเด็นว่าคนนี้ไม่ใช่ลูกของคนนี้มันคนละนามสกุลกันอันนี้ไม่ได้อย่างเนี้ยผู้ถามก็บอกว่าเป็นนามสกุลของแม่ไปซะเลย เพราะพ่อนี่ไม่ได้ส่งเสียกลายเป็นของแม่ไม่ได้
อืม
คือ
อยากให้มันตัดไม่ตัดขาด
ให้คนรู้ว่านี่ไม่ใช่ลูกของคนนี้เป็นลูกของคนนี้ไม่ได้
อืม อ่า ครับ
บาปนะครับบาปใหญ่ด้วยนะ
ครับผม
ครับผม
การที่ตั้งนามสกุลเป็นภาษาไทยแล้วก็ไม่บินอะหมัดบินอับดุลลอฮ์เนี่ยมัน
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาก็นี่ไงซอมาดีไงไม่มีบิน
ไม่มีปัญหานะ อ่า
ไม่มีบิน
ครับผม
นามสกุลเนี่ยไม่ใช่บินนะบินนี่ก็หมายถึงว่าลูก
ลูกไข่
บินหรือบินแปลว่าลูกครับ
ครับผม จากเจริญกรุงนะครับ อยากให้เช็คสรุปเหตุการณ์ อียิปต์แล้วสรุปไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์จะมีรายการลืมตาดูโลกเนี่ยจะให้ข้อมูลพี่น้องอย่างละเอียดนะครับอินชาอัลลอฮ์
ครับ
ผมเคยวิเคราะห์สถานการณ์เมื่อเช้าวานนะครับ ก็ตอนนั้นยังระอุอยู่นะครับแต่คิดว่าอินชาอัลลอฮ์กำลังดีขึ้นนะครับ
ไม่เกี่ยวกับซีเรียนี่เกี่ยวไหมเช็คว่ามีผลกระทบอะไรจากซีเรียไหม
เกี่ยวกับซีเรียไหมไม่เกี่ยวครับอียิปต์เดี๋ยวนี้ปัญหาภายในเนี่ยมันหนัก สาหัส ก็อียิปต์ถึงไม่มีเวลาที่จะไปช่วยพี่น้องซีเรีย
ครับ
เพราะข้างในมันวุ่นวาย
ก็ข้างในก็วุ่นแล้ว
วุ่นอยู่แล้วอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้เช้าอินชาอัลลอฮ์ถ้าผมสะดวกอาจจะเข้ารายการข่าวของอาจารย์ฟาวซีกับตนอามีนนะครับ
ครับ
ให้ข้อมูลใหม่
ครับ
อัปเดตข้อมูลใหม่อินชาอัลลอฮ์
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับก่อนจะเบรกเดี๋ยวเบรกใช่ไหมฮะก่อนจะเบรกนะทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งได้หรือไม่ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
แต่ประกันสังคมประกัน
ประกัน
รถยนต์พรบนะอันนั้นเป็นข้อบังคับเนี่ย
ครับ
ทำได้ ครับ
ครับผม เป็นพยาบาลหญิงเรามีน้ำละหมาดอยู่แล้วมีเหตุต้องสัมผัสนะยิสเราจะเสียน้ำละหมาดไหม
ไม่เสียครับนาจิสเนี่ยก็ล้างไปอย่างเดียว
ครับผม
นะครับ
ครับผมเวลายังมีอยู่ไหมฮะหรือว่าไง หมดแล้วใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวเราอินชาอัลลอฮ์เราพักกันสักครู่ครับอินชาอัลลอฮ์กลับมาเจอกันใหม่ครับ
หมดแล้ว พักกัน
أميمة يا قومي هي دار أميمة يا قومي.